เพราะฉะนั้นสตินี่คือจุดสำคัญ มันเป็นการนับหนึ่งเลย ถ้ามีสติเมื่อไหร่มันจะเริ่มนับหนึ่ง แต่เมื่อสติขาดนี้มันไม่นับหนึ่งแล้ว มันจะไหลตามกับสิ่งที่ ปกคลุมหรือสิ่งที่กำลังกัด ขัดขวางเหมือนกำแพงขวางกั้น ในทิฏฐิของความคิดเฉพาะตัว หรือเป็นมานะทิฏฐิทั้งหลาย ที่เราเคยมีมาในตัว คือความรู้ความเข้าใจเฉพาะตัวและเปิดกว้างไม่ได้อะไรแบบนี้ มันเลยทำให้เรานี้มองเห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นผิดพลาดได้มากมาย เพราะฉะนั้นจงทำจิตให้กว้าง ทำจิตให้สงบ เหมือนทำสมาธิเนี่ยเราพยายาม เพ่งไปข้างหน้า มองให้ดิ่งเข้าไว้ นิ่งเข้าไว้ อย่าเอาอะไรมาใส่ อย่าเอาอะไรมาปรุง อย่าเอาอะไรมาปรุงแต่งในความนึกคิด อย่าไปจินตนาการอะไรขึ้นมา ถ้าอยากจะเข้าถึงความถูกต้อง เพราะธรรมชาติมันไม่มีการปรุงแต่ง จิตเรามันผิดธรรมชาติอยู่บ่อยๆ ด้วยผัสสะเป็นพิษ ผัสสะที่ไม่ถูกระบบ ผัสสะที่ขาดการควบคุม ขาดคำว่าสติ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกสติเข้าไว้ รำลึกรู้ รำลึกรู้ทุกขณะ ว่าเรากำลังทำจิตเราให้สงบอยู่ มันจะฟุ้งขนาดไหน เราก็ภาวนาเข้าไว้ให้มันต่อเนื่อง ถ้ามันภาวนามันหายเมื่อไหร่ สติมันขาดทันที นั่นคือเรียกว่าผัสสะมันเริ่มเป็นพิษขึ้นแล้ว จากที่เราขาดการควบคุม พอขาดพลูดเดียว สติขาดปัญญาก็บอด มันไม่รู้ไม่เห็น พอยิ่งมีโทสะเข้ามาอีก โทสะนั้นก็คือตัวทำลายในฐานพระที่ว่าความโกรธอันใหญ่ร้ายร้ายแรงขนาดไหนที่บอกว่าสามารถทุบแท่งฐานพระบารมีได้พังทลาย เพราะฉะนั้นความเมตตาจิตที่เรามีกันมา เราสามารถ สร้างรากฐานขึ้นได้ ที่ว่าพูดดีทำดีมีเมตตามองโลกในแง่ดีในสังคมที่กำลังเหลื่อมล้ำกันอยู่ในการผิดด้วยคำว่าขาดคุณธรรม ขาดสติธรรมทั้งหลาย เพราะมนุษย์เรานี้เร่าร้อนด้วยความ มองเห็นตนเองเป็นใหญ่เป็นเหตุไปหมด เราเดินเหมือนกับเงาที่บังตัวเองกันอยู่ ไปยืนใต้ร่มเงา ร่มเงาของความปลกมืดแห่งอวิชชา บางทีเราไม่รู้ ถ้าเราไปยืนใต้โคนโพ อาจจะร่มเย็นบ้าง เพราะโพนี้เป็นที่ประทับของพุทธองค์ที่นั่งสะบัด ความเป็นสาระออกไปสู่ความเป็นแก่นสารแห่ง เหนือ ในความนึกคิดทั้งหลายคำว่าจิตที่บริสุทธิ์ขึ้นได้ ที่พระพุทธองค์นั่งประดิษฐการอยู่ในใจของตนเองใต้โพธิบัลลังก์แต่เรานี้นั่งปกคลุมอยู่กับอวิชชาที่มืดมิด กว่าเราจะทะลุทะลวงความมืดมิดเหล่านี้ให้ไหลลงไปได้ด้วยสติสัมปชัญญะ ที่เรากำลังทำตัวเองให้ออกมาจากสิ่งที่ครอบงำ จากอารมณ์ความนึกคิดและสิ่งปรุงแต่งทั้งหลาย เราต้องแต่งเติมตัวเองสักเท่าไหร่ ในวันๆที่เรายังไหล ในความผิดพลาดที่ขาดสตินั่นบอกว่าสติเป็นจุดที่ช่วย ให้เรานับหนึ่งขึ้นเป็นเหมือนนับหนึ่งระลึกได้ว่าตอนนี้นะเราไปเอามากแล้วตอนนี้เราเคลิบเคลิ้มไปมาก เราพยายามตั้งสติมาใหม่รู้ว่าเรากำลังทำความนิ่งสงบสิ่งคาใจมันมีมากสิ่งยังไม่จบไม่สิ้นไม่เสร็จสิ้นมันก็มีมากเพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม ทำให้สิ่งที่มันเป็นผัสสะที่พระพระ พยายามจะกล่าวเรื่องผัสสะอยู่บ่อยๆว่าผัสสะเนี่ยแหละเป็นจุดจุดสำคัญที่ก่อก่อกรรมขึ้นได้มากมาย ถ้าผัสสะดีๆมันก็ปลอดภัยไปคือการมีดวงตาที่มองเรามีดวงตาที่ได้มาด้วยลักษณะ ของสังขารได้มีคำว่าเป็นบุญแต่ถ้าเราไม่เป็นบุญเราไม่มีบุญตรงนี้ความเป็นมนุษย์ก็ไม่จะเป็นได้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมนุษย์ได้มันต้องมีกำลังบุญอยู่แล้วในฐานของมนุษย์ไม่นั้นเราก็จะเป็นเดรัจฉาน หรือสัตว์เปรตอสุรกายวิถีกรรมเหล่านี้ถ้าบุคคลใดอยากศึกษาเรียนรู้ต้องปฏิบัติธรรมแล้วจะรู้เข้าใจเพราะเราจะรู้เลยว่าเราไม่ใช่เป็นมนุษย์อย่างเดียว ยังมีอีกมากมายที่ซับซ้อนซ่อนเร้นอยู่ในเรื่องไขของกรรมทั้งหลายเมื่อใดที่ใครผิดพลาดไปจากวิถีของความเป็นมนุษย์ที่ดี มันก็จะเริ่มตกต่ำไปสู่เดรัจฉานหรือสิ่งที่ตกต่ำไปกว่านั้นในก็ภูมิแห่งการสร้างผลงานเมื่อเราสร้างผลงานผิดระบบผิดพลาดมากมายผลงานเหล่านั้นก็จะฝังขึ้นอยู่เป็นผลในการรับผล ของคำว่าภูมิที่อยู่อาศัยของการสถิตอยู่ในการรับผล ในความทุกข์เล่าร้อนของกรรมว่ากรรมเพราะนั้นกรรมคือการกระทำทั้งหลายไม่ว่ากรรมดีกรรมชั่วเราจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่วมันก็ขึ้นอยู่กับปัญญาเราเองทำไมเราจะต้องศึกษา เรียนรู้ให้มากขึ้นบอกว่าธรรมะมีความละเอียดอ่อนแต่เราต้องศึกษาให้มากขึ้นว่าชีวิตเรานี้เกิดมาทำไมวันๆเราจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้ได้ไหมให้มันเจริญกว่านี้คิดให้เป็นสิ่งดีๆมองสิ่งดีๆเรามองไกลมองดูสิ่งไหน พิสูจน์สิ่งไหนเห็นชัดไม่เห็นชัดไม่สำคัญทำใจตัวเองให้ดีไว้ก่อนอย่ามองคนอื่นพุทธองค์ท่านตรัสสอนเสมอให้เรารู้จักมองตนเอง ดูตนเองให้เห็นชัดและจะเข้าใจคนอื่นมากมาย ชีวิตคนเราเกิดมาขณะหนึ่งเท่านั้นแต่ขณะเวลาที่มีอยู่เมื่อมีคำว่าจุติ มีภาวะของการครองอยู่ในสภาวะหนึ่ง คือเรียกว่าตั้งอยู่ และก็ที่สุดก็คือสิ้นสลายเมื่อตายเมื่อไหร่นั่นคือผลงานความจริงจะวัดดีชั่วกาลเวลาพิสูจน์กันได้พระเลยบอกว่าอย่าสรุปอะไรเร็วเกินไปถ้าไม่แน่ใจดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้นานๆชัดๆแล้วจะรู้ ว่าสิ่งนั้นจริงหรือเท็จอะไรแบบนี้อย่าสรุปเร็วบาปอาจจะเกิดขึ้นได้มากมายมหาศาลจงตั้งสติให้ดีๆ และจะรู้ความจริงในสัจธรรมเมื่อเราได้รู้จักศึกษาเรียนรู้พูดจริงทำจริงถ้าเราเรียนรู้ความเป็นการกระทำความจริงจริงตั้งใจจริงอยู่กับการกระทำ เราไม่ไหลไปตามวิถี คล้อยตามบาปกรรมทั้งหลายที่เราเคยมีสัญญาเก่าๆกันมาคนเราต้องชั่วต้องไม่รู้มาก่อนทั้งนั้น จะชั่วมากชั่วน้อยพร่องมากพร่องน้อยก็แล้วแต่ความเข้าใจในปัญญาเฉพาะตัวแต่เมื่อไหร่ที่เรามีความเข้าใจธรรมะพุทธองค์มากเมื่อไหร่เราจะเริ่มรู้เลยว่าสัตว์โลกนี้ น่าเอ็นดูมากมายเพราะต่างคนต่างมาอยู่ด้วยลักษณะเกิดมาด้วยกรรมเป็นเหตุทั้งนั้นถ้าเราไม่มีเหตุของกรรม เราก็คงไม่มาเกิดกันแบบนี้เพราะนั้นเรามีเหตุของกรรมกันมาแล้วเราเคยสร้างกันมาแล้วเคยเบียดเบียนกันมาแล้วเคยทำสิ่งดีๆกันมาแล้วมันเลยมีวันนี้ให้กับเราถ้าอดีตเราไม่มีวันนี้เราก็คงไม่นั่งภาวนาเช่นนี้ได้หรอกเรามีอดีตกันมาเราทำเรื่องราวกันมาเราก่อเหตุขึ้นมากันทั้งนั้นทั้งเหตุดีเหตุร้ายแต่ตอนนี้เรามาเพื่อการแก้เหตุร้ายและนำเหตุดีที่มีอยู่ให้ต่อเนื่องสู่ เหนือเหตุนอกเหตุเหนือผล ก็คือการทำจิตเข้าสู่ความหลุดพ้นในภาวะของความเหนือตัวตนที่เราต้องต้องศึกษาในธรรมะพุทธองค์ให้มากขึ้นเพราะนั้นจงตั้งสติตั้งแต่บัดนี้อย่าเคลิบเคลิ้มอย่าไหลตามอย่าตามแฟชั่นสังคมที่กำลังไหลไปตาม ห่วงแห่งตัวตนจนเป็นกรรมสมัครมากมายเพราะนั้นแฟชั่น หรือความเป็นค่านิยมทั้งหลายบางทีเราอย่านับว่าคนหมู่มากจะต้องถูกเสมอไปถ้าอยู่ในสังคมของคนบาปมากมายในกลุ่มใหญ่ๆบางทีสังคมเหล่านั้นเป็นโมฆะการกระทำที่มากมายเพราะนั้นความดีทั้งหลายถ้าอยู่ในหลักธรรมคำสอนพุทธองค์ไม่ขัดแล้วก็เราทำไปเลย สิ่งนั้นจะไม่นำความทุกข์มาให้เราแน่นอนพยายามจนตั้งสติอยู่กับความเป็นเหตุเป็นผลอยู่กับความถูกต้องชอบธรรม ธรรมะก็จะปรากฏขึ้นที่บอกว่าไม่ได้ไปวัดก็ไม่ได้บาป ถ้ารู้จักทำความดีรู้จักกตัญญูกตเวทีรู้จักหน้าที่ตัวเองหน้าที่ก็คือธรรมะถ้ามนุษย์เราคนใดคนหนึ่งรู้จักหน้าที่รู้จักรับผิดชอบตัวเองเป็นรู้จักรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองรับอยู่หรือความเป็นผู้ที่อยู่ในรู้จักการรู้กับ กับการกระทำทั้งหลายเราก็เหมือนคนผู้ที่ศึกษาหรือเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนั่นนะคือผู้ที่เขาเรียกว่าอยู่ในธรรมะผู้ที่ศึกษาธรรมะคือผู้ที่ลึกจากการกระทำตนเองเข้าสู่สันติหรือความสงบสุขทั้งหลายการไม่นำไปสู่แตกแยกหรือการเบียดเบียน ซึ่งกันและกันไม่ว่าความคิดหรือตัวกระทำหรือวาจากายก็ตามเพราะฉะนั้นเราต้องทำความรู้สึกเหล่านี้ให้ดีมากต้องอาศัยความอดทนให้เป็นกำลังเข้าไว้ก็บอกว่า อดทนเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่ทนสู่ภาวะของความที่ไม่ปล่อยให้ขันแตกขันติมันจะนำสู่ความปลอดภัยทนวันนี้วันหน้าก็จะดีกับเราเองถ้าเราไม่ทนวันนี้วันหน้ามันจะยิ่งแย่ใหญ่เพราะใจเราไหลไปตามอวิชชาหรือสันดานบาปที่เราเคยไหล ตามความรู้สึกทั้งหลายเหมือนสิ่งที่ยั่วยุให้เราไหลถอยตามบาปกรรมทั้งหลายเราก็พยายามจะทนอำนาจของความชั่วร้ายทั้งหลายเหล่านั้นอาศัยคำว่าสตินั่นแหละเป็นจุดสำคัญทนเข้าไว้ไม่ใช่แต่นึกไม่ใช่ท่องไม่เราท่องพุทโธพุทโธเราท่องแค่ปากแต่ใจมันไม่ไม่รับ เรียกไม่ซาบซึ้งไม่ได้กำหนดให้เกิดความรู้สึกจริงๆเพราะนั้นทำอะไรแต่ละอย่าง จนกำหนดความรู้สึกให้เกิดขึ้นด้วยใจของเราแล้วใจของเราจะรู้คุณค่าของความรู้สึกสัมผัสที่เขาเรียกว่าปัจจตังก็คือรู้ได้เฉพาะตนเมื่อเราปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่เป็นปัจจตังจริงๆนะเราไม่สามารถที่จะบอกเล่าเก้าสิบเล่าให้ฟังกันได้เหมือนเหมือนหนังนิทาน เหมือนหนังภาพยนตร์ไม่อย่างนั้นมันเป็นความรู้สึกที่เล่าไว้ได้ให้ฟังกันได้ไม่ซาบซึ้งเท่ากับต้องทำดูเองเห็นไหมเหมือนว่าพระองค์ท่านสอนให้เรารู้จัก ลองมาทำดูสิถ้าอยากรู้ว่าคุณค่าของการปฏิบัติธรรมนำสู่คุณวิเศษมหาศาลขนาดไหน ไม่ใช่ว่าแค่ติดในภาพฤทธิ์ หรือภาพรสต่าง รสในเสียงสัมผัสหรือติดในลักษณะของฤทธิ์ฐานฤทธิ์กำลังฤทธิ์อะไรแบบนี้อย่างเดียวมันเป็นความรู้สึกของสุขที่สงบ ที่หยุดแล้วซึ่งการรบกวนแห่งกรรมทั้งหลายหรืออารมณ์กรรมความคิดในความพร่องบาปทั้งหลายที่ในอยู่ในลักษณะมโนจิตที่ไหลเวียนอยู่ใน มโนกรรมที่เกิดจากความรู้สึกปรุงแต่งทั้งหลายในใจเรามันดับระงับเบาหยุด มันได้นำเกิดความรู้สึกเบาขนาดไหนมันเราพักผ่อนความคิดขณะหนึ่งเว้นวรรคจากจิตที่มันไหลอยู่กับความเศร้าหมองคิดแล้วเศร้าหมองคิดแล้วทุกข์คิดแล้วตรอมใจคิดแล้วย้อนหน้าย้อนหลังเมื่อไหร่ชีวิตเรานี้รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขอะไรเลยมันมีแต่ความเล่าร้อนความทุกข์ทรมานมากมายจึงหาทางออกผิดพลาดมากมายในการประชดชีวิตสิ่งต่างๆที่นำมาสู่ความทุกข์ทั้งนั้นเพราะนั้นเราก็เลยพยายามหาทางออกด้วยการระงับดับนั่งลักษณะเตรียมตัวให้นิ่งก็คือหยุดนิ่งสงบทั้งกายวาจาลองดูที่ว่าในใจนี้มันวุ่นวายไปหมดเราต้องสกัดด้วยองค์ภาวนากำหนดพุทโธขึ้นมานับหนึ่งสองสาม พุทโธตลอดทอดเนื่องไปเรื่อยๆจนความคิดทั้งหลายมันก็ค่อยเบาลงพอความคิดเบาลงสิ่งปรุงแต่งที่ค้างคาใจมันเบาลงปุ๊บความสุขก็จะเกิดขึ้นตอนนั้นเราจะรู้สึกเลยว่าเราเริ่มเบาทั้งกายทั้งใจ เบาจากสิ่งที่สร้างความอึดอัดแปรปรวนบางทีตอนแรกๆนั่งหลับตาปุ๊บมันแน่นมันอึดอัดบางคนมันโดนต่อยจุกมันตื้อมันเวียนวินเวียนหรือจะอาเจียนอะไรแบบนี้มันเป็นภาวะของเปลือกของกรรมการสอดแทรกของสลายะที่ปกคลุมที่เราเคยฝึกการหมักดองมานานแล้วการไหลไปตามอาศัยของอำนาจกรรมมาบ่อยๆพอเรามาสกัดกั้นทีนี้มันทุลักทุเลก่อนใหม่ๆต้องอาศัยความอดทนสักนิด ทนสักระยะหนึ่งอาการเหล่านี้ค่อยเบาลงพอเบาระยะหนึ่งแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าสมาธิเหล่านี้เริ่มดีขึ้นเริ่มเบาขึ้นเริ่มสงบขึ้นเป็นตามกำลังที่ทำได้นี่ก็แปลว่าทวนกระแสขณะหนึ่ง ที่เราไม่รู้ตัวว่าเรากำลัง ทำการทวนกระแสขึ้นแล้วในวิถีเริ่มต้น แม้นจงหลบฝึกหัดการทวนกระแสเมื่อมันจะคิดชั่วลองทวนซะบ้างเมื่อจะพูดอะไรไม่ดีขึ้นมาคิดอะไรไม่ดีขึ้นมาบาปมันปรากฏแล้วตอนนั้นเราจะก่อให้เกิดฝนตกไหมเมื่อเมฆมันลอยมา เราทำให้เมฆพ้นก็ยังได้แต่ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ฝนตกทันทีก็คือผลได้รับ จากการพร่องหรือการทำให้เกิดเหตุขึ้นแล้วด้วยความไหลไปตามอำนาจของสัญญากรรมทั้งหลายจงตั้งสติอยู่กับปัจจุบันให้ได้ นั่นหมายว่าพอนั่งสมาธิเห็นไหมง่วงเหงาเหงานอนฟุ้งซ่านปวดเมื่อยนั่งเหน็บชาไปทั้งหมดนี่อาการตัวตนมันทักท้วง เนี่ยภาวะของตัวตนทั้งนั้น แต่ความเป็นหนี้ทั้งหลายที่โดนทักท้วงขึ้นมาท่ามกลางของการ ชดใช้ไปในตัวเพราะฉะนั้นจงตั้งสติ ตั้งจิตอธิษฐานเอากายเอาใจมาบูชาพระให้เกิดอานิสงส์มากกว่าการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนด้วยมาก เทียบไม่ได้เพราะฉะนั้นจงทำการบูชาให้เข้าถึงความบริสุทธิ์ด้วยการทำใจของเราทอดไปหาพุทธองค์ก็คือรัตนอุเบกขาสุมาลา การทำใจเข้าสู่ความเป็นแก้วอันบริสุทธิ์เหมือนอาภรณ์ประดับที่สวยงามที่แวดล้อมไปด้วยศีลสมาธิและปัญญาเพราะนั้นจงทำสติของเราให้อยู่ กระล่องกระลอยอย่าเคลิบเคลิ้มประผาพอเผลอปุ๊บความคิดมันไหลเผลอปุ๊บความคิดไหลเผลอปุ๊บความคิดไหลไหลแล่นมามันเป็นอกุศลที่มากเห็นไหมเราจะมักจะชอบคิดแวบวับ ชอบความคิดที่ไม่ดีมากกว่าดีที่ด้วยซ้ำเราชอบจับผิดคนนู้นคนนี้อยู่บ่อยๆเราชอบ มองอะไรที่เป็นโทษอยู่บ่อยๆทำไมเราไม่เคยคิดให้เป็นคุณบ้างทำไมไม่คิดให้เป็นปัญญาบ้างว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นเกิดดับเคลื่อนไหวอยู่ทั้งหมดนั้นมันเป็นสภาวะของกรรมทั้งดีและร้ายซึ่งทำกันมาเองมาด้วยตัวเองทั้งนั้นเราจงมองให้เป็นปัญญาดีกว่าการดูสิ่งทั้งหลายสิ่งทั้งหมดเหล่านั้นให้เป็นโทษแก่ตัวเอง พยายามมีสติ ภาวนาเข้าไว้ทุกขณะที่เรารำลึกได้ มีสติทำนำสติเดิน นี่ก็ว่ามีสติ เพื่อลด เขาเรียกว่ากำลังตัวกระทำกรรมทั้งหลาย เราต้องอาศัยการทำจิตของเราให้นิ่งสงบ เพื่อเข้าสู่ ส่วนลึกภายในมองลึกเข้าไปในกายของเราดิ่งเข้าไปดิ่งเข้าไปดิ่งเข้าไป โปร่งโล่งโปร่งโล่งเข้าไปอาการคลุกคลักอึดอัดเวทนาเป็นสัญญาของกรรมสัญญาณของกรรมที่เตือนของการติดหนี้ในการใช้หนี้แห่งเจ้ากรรมนายเวรที่เราต้องพยายามโหสิกรรมและแผ่เมตตาต่อเนื่องตลอดอาศัยความอดทนให้เป็นกำลังเข้าไว้จะได้ข้ามพ้นใน ในวิถีของกรรมที่มันส่งผลหรือครอบงำจิตอยู่จนมันหลุดล่วงไปด้วย อาศัยกับความพยายามด้วยสติธรรมเท่านั้นพยายามตั้งสติให้เป็นกำลังให้มากเข้า เนี่ยจะบอกว่าดีจะถวายไตรจีวรถ้าเผลอเมื่อไหร่จะร้อนและแปรปรวน คือเราเผลอสติขาดสติเราจะลุ่มร้อนไปซะหมดแต่ถ้าดีก็คือการทำจิตดีๆศีลสมาธิปัญญาก็ได้ครองทั้งกายทั้งจิตเนี่ยเขาบอกว่าการครองพระอยู่ในใจไม่ว่าหญิงชายเพศใดเพศไหน ใจของเราสามารถสร้างพระในใจกันได้ จงทำใจของเรา ให้ปลดปล่อยจากสิ่งที่ขักขักขังอยู่ในใจพยายามมองโลกให้ดีเข้าไว้จิตใจจะไม่ได้ลุ่มหลงเศร้าหมอง หรือ มองคล้ำอยู่กับสิ่งที่กักขังอยู่ในใจด้วยความคิดอกุศลกรรม พยายามตั้งสติ ไปเรื่อยๆเวลาก็ผ่านไปผ่านไป เนี่ยเราก็เกือบชั่วโมงแล้วเวลาแป๊บเดียวเห็นไหมแต่วันๆถ้าเราไม่ได้ทำจิตทำใจเราจะขาดทุนจะเสียหนี้มากมายจะโดนหักลบจะติด ร่องรอยของกรรมเสียมากมายเมื่อเราขาดสติปัญญา การยับยั้งชั่งใจของตนเองที่ปล่อยไหลไปตามความคิดในทุจริตกรรมทั้งหลาย พยายามตั้งสติ อยู่กับปัจจุบันนาทีต่อนาทีมีค่าซักฟอกลมหายใจจากดำๆให้เป็นขาวจากขาวให้ใสสว่างด้วยการกำหนดให้นิ่งดิ่งเข้าไปลึกๆอย่าดิ้นรนขวนขวายด้วยการต้องการอะไรเลยจงทำความนิ่งให้สงบมากเข้า แล้วความจริงก็จะปรากฏเมื่อใจเราใสสว่างขึ้นเมื่อไหร่เราจะเริ่มเข้าใจในโลกที่เราเป็นอยู่ อย่าง หายข้อสงสัยพยายามตั้งสติ